ครับผมก็สำหรับผลงานของผมนะครับก็ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวของสังคมนะครับที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ผมก็เลยมีการแทนค่าหรือว่าเป็นการแบบเปรียบเลยนะครับว่าการที่เราแบบทำอะไรกระทำอะไรลงไปเนี่ยมันมีผลต่อการ ดำรงชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตของคนใน ในปัจจุบันนะครับซึ่งผมก็ได้เรื่องบันดาลใจมาเปรียบเทียบว่าผู้ล่านะครับผู้ล่าก็คือผู้ที่มีพฤติกรรมในการแบบหาเหยื่อนะครับเพื่อความสนุกแล้วก็ความรื่นเริงนะครับไม่ได้แบบมองว่าการที่จะทำกระทำอะไรลงไปเนี่ยมีผล บาปบุญคุณโทษอะไรยังไงมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ผลงานของผมก็จะมีทั้งหมดสองชิ้นนะครับแสดงอยู่ในงาน New Hope Art ครั้งนี้นะครับผม ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ล่าทั้งหมดเลยครับก็งานนี้ก็จะเป็นการรวมเหล่าศิลปินไว้มากมายนะครับที่มีทั้งเล็กมีทั้งศิลปินที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นศิลปินอาชีพนะครับแล้วก็ศิลปินรุ่นกลางแล้วก็รุ่นรุ่นที่แบบกำลังเติบโตมาเป็นศิลปินในอนาคตนะครับซึ่งงานนี้ก็น่าสนใจนะครับ อย่างมากเลยนะครับมีผลงานที่หลากหลาย มากมายเทคนิคนะครับครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เชิญชมผลงานในที่นิทรรศการครั้งนี้ครับผม